สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox อีกแล้วนะผมแล้ววันนี้นะผมเรามาอยู่ใน map Spray Paint นะผมหรือแปลเป็นไทยก็คือ map สเปรย์สีนะครับผม โอเคนะครับผมก็ map นี้ก็จะเป็นแนว แบบ สร้างงานผลงานศิลปะนะครับผม โอเคนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสร้างงานผลงานศิลปะสักนิดหน่อยแล้วกันนะครับผมมา โอเคนะผมก็ผมเล่นคนเดียวนะผมนี่ <laughs> คนเดียวทั้งเซิร์ฟเลยนะครับผม ก็ เดี๋ยวผมจะให้ดูด้วยกันนะครับผมว่าทำได้ยังไงนะครับผม โอเค เราจะมาสร้างผลงานศิลปะเลยครับผม จะวาดเป็นตัวผมใน ในเกม Roblox นะครับผมจะวาดเป็นตัวละครของผมเกม Roblox ในเกม Roblox นั่นแหละนะครับผมเออ โอเค โอเคแล้วก็ผมเดี๋ยว ต้องดูนายแบบด้วย โอเคโอเค โอเคประมาณนี้ใช่ปะ โอเคน่าจะประมาณ โอเค มันจะเห็นปะเนี่ย โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะคิดตัวของผมเองแล้วกันนะครับผม เอาเป็นครึ่งตัวแล้วกันนะ ก่อนแรกนะผมตัวผมเป็นสีดำใช่ไหมเสื้อผมจะเป็นสีดำ ก็ผมก็ เสร็จเท่านี้และผมคือ อันนี้ผมว่าน่าจะสวยสุดแล้วนะผมเต็มสิบนะผมผมให้ ประมาณสักห้า ประมาณสักห้าหรือหกเปอร์เซ็นต์นะประมาณสักห้าเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะครับผมท่านผู้ชมให้เท่าไหร่ก็ มาเม้นเอานะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะผมอ่าเดี๋ยวให้ดูก่อนว่าเหมือนไหม นะผมอันนี้ผมวาดครึ่งตัวนะ นะเหมือนไหมนะผม คือไอ ตัว ไอตัวเนี้ยผมผมวาดไม่ได้นะผมเพราะว่าพื้นที่มันไม่พอนะครับผม คือมันจำกัดนั่นแหละนะครับผมผมก็สำหรับใครนะผมที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมก็ มาเม้นกันเอานะว่าจะให้เท่าไหร่นะครับผมก็ bye bye ครับผมอ่ะ อย่าอย่าเต้นโชว์หนึ่ง step นะครับผม